พอเข้าสู่เดือนสิงหาคม การเก็บเกี่ยวลำไยก็เริ่มขึ้น ถึงแม้ว่าบางต้นบางลูกยังจะบ่พร้อม แต่เราก็บ่สามารถรอได้ ต้องเก็บเกี่ยวในขณะที่ราคายังดีอยู่นี้ อุปสรรคของเจ้าสวนมีมากมาย บ่ว่าจะเป็นฟ้าฝน อากาศ ตลอดจนถึงแมลงต่างๆ ในกลางวันมีกระรอกกระแตมาคอยกัดกินผลผลิตลำไย ในขณะเดียวกันกลางคืนก็มีค้างคาวและสัตว์ประเภทบางมาคอยกัดกินลำไยเช่นเดียวกัน ต้นเล็กๆนี่ก็มีหน่วยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ ลำไยน่าจะประมาณสัก2 ปีนะครับ แต่ว่ามันมีผลผลิตออกมาแล้วนะครับ ความจริงถ้ามันเล็กกว่านี้นี่เปิ้นจะเด็ดขว้างนะครับบ่ให้มันมีหน่วยเพราะว่ามันจะทำให้ต้นมันแกลนเนาะ มันจะทำให้ต้นมันแคะนะครับ ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับต้นนิดเดียวแต่ว่าผลผลิตเต็มต้นเลยครับผม พอเข้าสู่เดือนสิงหาคมครับ ผลผลิตลำไยก็เริ่มที่จะต้องเก็บเกี่ยวกันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า บางอย่างมันรอบ่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันได้น้ำเยอะๆในหน้าฝนเนี่ยมันหน่วยมันจะแตกนะครับคุณผู้ชม มันจะแตกเพราะว่ามันเป่งขึ้นมาเนาะ ซึ่งบางต้นนะครับมันจะมีหลายไซส์ครับ มีทั้งหน่วยใหญ่แล้วก็หน่วยน้อย ซึ่งถ้าเราจะรอหน่วยน้อยให้มันใหญ่น่ะ หน่วยใหญ่มันก็จะบ่สามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกในต้นคลิปนะครับ มันมี ความเปิ้นฮ้องว่าความกดดันของเกษตรกรนี่มันมีหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่เริ่มพ่นสารมาละ เริ่มพ่นสารมาจะติดหรือเปล่าก็ยังบ่ฮู้นะครับ พอติดมาแล้วหน่วยจะใหญ่หรือเปล่าก็ยังบ่ฮู้พอมีผลผลิตขึ้นมาปุ๊บจะรอดพ้นจากแมลงแล้วก็สัตว์ต่างๆ ได้เยอะแค่ไหนก็ยังบ่ฮู้อีกนะครับ พอรอดมาได้ราคาจะถูกหรือว่าจะแพง ก็ต้องมาเสี่ยงกันอีกแหมรอบแหมหลายๆรอบนะครับ ผมนึกว่าเปิ้นมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งว่าเกษตรกรเป็นอาชีพเดียวที่บ่อนุญาตให้รวยได้นะครับ นั่นก็คือเสมอตัวกับ ก็คือว่าหมายความว่าได้กำไรในรอบนี้ก็ต้องเอาไปลงทุนในรอบปีต่อไปนะครับ ได้แค่พอมีพอกินพอใช้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย เพราะว่าระบบทุนนิยมนี่แหละครับ มันเลยบีบให้เราจะต้องมาใช้ชีวิตกันแบบนี้นะครับผม ด้านหลังนี้มีหลายไซส์เลยนะครับผม แต่ว่าค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งในหน้าฝนนะครับ เวลาเราเก็บผลผลิตเนี่ย ถ้าวันไหนเจอแดดก็โชคดีไปครับ แต่ถ้าวันไหนฝนตกเนี่ยยุงมันจะเยอะนะครับคุณผู้ชม เพราะมันอากาศมันจะครึ้มๆเนาะ ยุงมันจะออกมานะครับ ก็ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนั่นก็คือก่อไฟนะครับ ใช้ควันเนี่ยไล่ยุงแล้วก็แมลงในการเก็บเกี่ยวนะครับผม แถมอย่างก็คือถ้าเป็นสวนใหญ่ๆนะครับ ถ้าเป็นสวนในว่า เรื่องแตนนะครับ ค่อนข้างที่จะต้องระวัง เรื่องรังแตนเนาะ แต่ว่าทางนอกนี่มันใกล้บ้านครับ มันบ่ค่อยมาแปลงรังตัวใดนะครับ ถ้าเป็นภูมิภาคอื่นเนี่ยอาจจะมีความสงสัยนะครับ เพราะว่าที่เปิ้นขายตามตลาดเนี่ยเปิ้นจะขายเป็นพวงเนาะเป็นปุกนะครับผม แล้วก็ทีนี้ถ้ามาเก็บเกี่ยวในสวนแต่ละสวนของชาวบ้านเนี่ยเปิ้นจะเด็ดเป็นแก่นนะครับ พอได้ผลผลิตไปแล้วเนี่ยทำไมมีความแตกต่างอย่างไร ถ้าเอาไปขายให้คนกินเนี่ยเปิ้นจะมัดเป็นปุกเป็นปุกไปนะครับ แล้วก็เป็นจ้างเป็นกิโลเนาะแต่ว่าที่เปิ้นเก็บส่วนใหญ่เนี่ยเปิ้นจะเด็ดเป็นหน่วยเป็นหน่วยไปเพื่อเปิ้นจะเอาไปอบแห้งนะครับคุณผู้ชม อบแห้งเพื่อส่งออกไปประเทศจีนนั่นเองนะครับผม ทีมเก็บนี่จะแบ่งเป็น2ชุดนะครับ ก็คือชุดประจายนี่มันจะขึ้นด้านบนนะครับคุณผู้ชมเพื่อฟันเอาผลผลิตลงมานะครับ ต้นลำไยนะฟันเอาหน่วยมันลงมา เพื่อจะฟันลงมาเป็นกิ่งเป็นกิ่ง เพื่ออาศัยแต่งกิ่งไปในตัวนะครับ เพราะว่าในฤดูการเก็บเกี่ยวของลำไยเนี่ยมันจะเป็นวนอย่างนี้ทุกปีครับ คือหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเปิ้นก็จะแต่งกิ่งเพื่อเปิ้นเขาว่าทำสาวนั่นแหละแต่ก็บ่ถึงขั้นทำสาวนะครับ ก็แต่งกิ่งให้มันดูโปร่งเพราะว่าถ้าใบมันโป่งเนี่ยผลผลิตมันจะออกดีแล้วก็จะลดเรื่องของเชื้อราอย่างต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตลำไยได้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเปิ้นนี่ครับ เปิ้นจะตัดลงมากองไว้นะครับ โดยมีผ้าใบเนี่ยปูไว้นะครับคุณผู้ชมฝั่งป้อใจเปิ้นก็จะตัดเอากิ่งลำไยเนี่ยมากองไว้ หลังจากนั้นไม่ยิงนะครับผม เปิ้นก็จะตวยมานะครับ เพื่อมาเด็ดให้มันเป็นแก่นเป็นแก่นนะครับ เป็นลูกเป็นลูกนะเนาะถ้าคนภูมิภาคอื่นฟังหมอหูเรื่องนะครับ เด็ดใส่ถังไว้แล้วก็เอาใส่กระสอบนะครับผม แต่ถ้าคนชอบกินลำไยนี่คงจะเสียดายนะครับ คงจะอยากได้เป็นพวงสวยๆมากกว่าเนาะอันที่เปิ้นขายเป็นพวงก็มีนะครับ ก็จะแปลงหน่อย แต่ว่ามันนานได้กินครับ มันจ้าครับ กว่าเขาจะมาคัดเอากิ่งสวยๆลูกสวยๆมาแหมแล้วก็มามัดเป็นพวงแหมโอ้มันได้กินนะครับเมินเกินไปนะครับผม
อยู่กะพอเอาวะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าเนี่ยคือบริเวณที่สวนลำไยนะครับ มันจะมีในบ้านนี่มีบ่เยอะนะครับ มีประมาณ10 กว่าต้นกันแล้วก็ลองแพนมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือต้นไผ่นะครับคุณผู้ชม ซึ่งกระแตนะครับ หรือว่าอีเก้นอีไนนะมันจะอยู่ในนี่นะครับ รังของกระรอกกระแตนะมันจะอยู่ในเนี่ย พอผลผลิตมันสุกเนี่ยมันจะลงนะครับ มันจะมีกิ่งไผ่ที่โน้มลงมาเนาะอันนั้นเป็นเหมือนสะพานมันนะครับผม เวลากลางวันเนี่ยมันจะมากินครับ มากินลำไยซึ่งผลผลิตก็เสียหายค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ไปฆ่าไปอย่างมันนะครับ ได้เต็มที่ก็แค่ไล่มันเนาะ แต่มันเยอะมากครับอยู่ในกอไผ่เนี่ยทำรังอยู่ในนี่นะครับ อีกฝั่งดอยนั่นเป็นกระรอกนะครับ ฝั่งนี้เป็นกระแตครับผม หรือว่าอีเก้นอีไนนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเรื่องของหัวข้อนะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมเก็บลำไยหน้าฝน ถ้าฝนตก มันบ่ควรจะเก็บนะครับ แต่ว่าถ้าเริ่มเก็บไปแล้วมันก็บ่มีทางเลือกแม่นก็ครับ นั่นก็คือ ถ้าเก็บลำไยนะครับ ถ้าวันไหนแดดออกเนี่ยจะโชคดีมากก็คือ เปลือกมันนะครับ ผม เปลือกมันจะคายความชื้นนะครับคุณผู้ชม จะทำให้เปลือกเหนียว เพราะฉะนั้นการแตกการอะไรอย่างมันก็จะเกิดขึ้นได้ยากแม่นก็ครับ แต่วันไหนถ้าฝนตกปุ๊บ พอฝนตกลงมาปุ๊บเนี่ยเปลือกความชื้นมันจะสูงนะครับ บริเวณเปลือกของลำไยเนี่ย พอความชื้นมันสูงเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะแตกครับ เวลาเราเก็บมาต่อจะเราจะทะนุถนอมได้กระแจ้งเถอะถ้าเราเอาไปใส่รวมๆกันปุ๊บมันเปิ้นฮ้องมันยิ้มนะครับ ก็คือมันจะปีออกมาเปลือกมันจะแตกออกมาเพราะว่าเปลือกมันจะกรอบเวลามันได้ความชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวัง แต่ว่าถ้ามันเก็บไปแล้วเนี่ยครับ ถ้ามันเก็บไปแล้วเรียบร้อยสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วฝนตกเนี่ยมันก็มีทางเลือกต้องเก็บต่อนะครับ ซึ่ง ถ้ามันแตกไปแล้วเนี่ย เวลาเราเอาไปขาย เปิ้นจะมีเครื่องแยกไซส์นะครับ ผมเครื่องร่อนลำไยนี่นะ เวลาเราเอาไปเทปุ๊บจะมีพนักงานนั่งเฝ้านะครับ ถ้ามันแตก เปิ้นก็จะเก็บเอาลูกที่แตกนั่นนะออกนะครับ ซึ่งบ่ได้นับรวมในน้ำหนักก็คือทิ้งนั่นแหละครับ ก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ย ได้น้ำหนักน้อยลงนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเก็บลำไยก็เลย ค่อนข้างที่จะ โชคร้ายถ้าเจอฝนตกครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับคุณผู้ชมสองต้นเนี่ย มันดกมากนะครับ เต็มต้นเลย แต่ว่านี่ครับมันอยู่ใกล้ภูเขานะครับ แล้วกระรอกมันมีหังอยู่บนนี่นะครับ บนต้น ห้องต้นไม้ไฮหรือว่าต้นไทรใหญ่นะครับ หลังบ้านต้นไม้ที่บนดอยนี่นะครับ ที่ผมไปแปลงบ้านต้นไม้ไว้เนี่ย มันจะมีรังกระรอกรังใหญ่มากครับ เพราะฉะนั้นกลางวันเนี่ยพอเฮาบ่อยู่หรือว่าเฮาเผลอนะครับ มันลงมากินลำไยครับ เกลี้ยงเลยนะครับสองต้นเนี่ย จากที่สองต้นนี้นี่ดกมากๆเต็มต้นเลยนะครับ ดกกว่าต้นอื่นนะครับเนาะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้มันมีลูกเหลือลูกแค่หลอมแหลมนะครับ กินแบบกินมโหฬารมากเลยนะครับ โอ้โหนี่แหละครับมันคงจะทำใดกับมันก็เลยต้องรีบเก็บอะครับถ้ามันก็จะเหลืออย่างแล้วนะครับผม เนี่ยครับต้นมะละกอที่เราเอามาปลูกไว้บริเวณบ้านต้นไม้ของเรานะครับคุณผู้ชมมีผลผลิตแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห กว่าจะได้กินนะครับ ปกติผมปลูกแค่ปีเดียวก็ได้กินแล้วนะครับ แต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่า2 ปีนะกว่าจะออกหน่วยนะครับ เพราะว่ามันแล้งเนาะมันอยู่บนดอยนะครับ ผม แล้วก็เดี๋ยวซูมให้ดู ผลผลิตด้านล่างก็มีที่เหลืออยู่นะครับ ต้นอื่นนี่ตายหมดละ ดอกคงดอกแคอย่างตายหมดละ เหลือนี่ครับ ว่านหางจระเข้นะครับ แล้วก็มีว่านดอกทองอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ ภูเขาหลังนี่แหละที่ผมบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นรังของกระรอกนะครับ ตรงหน้าผานะครับ ด้านบนของหน้าผามันจะมีต้นไทรใหญ่อยู่นะครับ หันก็ว่ามันจะมีรากไทรไหลลงมานะครับ เพราะฉะนั้นกระรอกมันทำรังอยู่บนนี้ครับ พอมันทำรังอยู่บนนี้ก็เวลาผลผลิตลำไยสุกมันก็ลงมากินครับ เกือบจะหมดละ โอ้ สุดยอดเลย นี่คือกระรอกที่ลงมากินลำไยนะครับ คุณผู้ชม <laughs> ไข่มุก ลงมา นี่นะครับ กระรอกนี่มันชอบลงมากินลำไยนะครับ <laughs> เอา แมวชนบทก็ดีอย่างนะครับ คือเราไม่ได้เลี้ยงในระบบปิดเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะอิสระมากๆครับ มันจะไปไหน มันจะเล่นอย่าง ไปหาจับ เอา จะตก ไปหาจับไอ้แมงกระรอกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ กระแตเนาะ จับหนูจับอย่างของมันนะครับผม ไข่มุกลงมา <laughs> ลงมาเลย ลงมาเลย เร็วๆ ลงมาเลย ไข่มุก ลงมา ลงมาได้อะเนาะ ไปแล้วเนอะ ไปดู ปีนี้มีความโชคดีมากๆนะครับ โชคดีแบบไหนก็คือ ผลผลิตเนี่ย เวลาเราเอาไปขายนะ มันจะได้ราคาถูกนะครับ เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้ลำไยราคาถูกในปีนี้ก็คือโรคระบาดนะครับ พอโรคระบาดปุ๊บเนี่ย การบริโภคของคนในประเทศก็ค่อนข้างที่จะรัดเข็มขัดขึ้น 2 การนำผลผลิตไปอบแห้งเพื่อส่งออกไปต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะทำได้ลำบาก เพราะว่า มันมีปัจจัยเรื่องข้อจำกัดในด้านการขนส่งระหว่างประเทศนะครับ เพราะว่า ด้านทางเมืองนอกเองก็ยังความการระบาดของโรคระบาดนี่ก็ยังไม่ได้หายไปนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะขนส่งลำบากนั่นแหละ มันก็เลยปกติอย่างถ้าเป็นอีหล่วงอย่างที่เฮาเก็บแล้วก็เด็ดเป็นลูกเป็นลูกแล้วก็ใส่กระสอบนี่นะครับคุณผู้ชม ในปีที่ของผมติดเยอะๆเนี่ย จะได้อยู่กิโลกรัมหนึ่งประมาณสัก 30 กว่าบาทนะครับ ที่ขายได้นะ ปีนี้ดีครับ มันบ่ติดแล้วก็ราคามันถูกนะครับ ดีอย่างใด เพราะว่าถ้ามันติดทั้งสวนเนี่ย เราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในจ้างคนงานมาเก็บแหม แล้วก็ต้องฉีดฮอร์โมนบำรุงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายเขาเยอะขึ้นนะครับ แต่สวนใหญ่บ่ติดเนี่ย เราโชคดีคือเราตัดค่าใช้จ่ายส่วนนั้นออกไปละ เราบ่ต้องไปบำรุงไปหยัง แล้วพอไปขายก็นึงขายบ่ได้บ่เยอะอยู่แล้ว เพราะราคามันถูกในปีนี้นะครับ ก็คือโชคดีไป ก็เหลือแค่ในบ้านเนี่ยอยู่แค่10 กว่าต้น 20 ต้นเนี่ย เราก็เก็บพอได้ขาย ได้ก็สักบ่กี่พันนะครับ ได้บ่เยอะหรอก คำนวณดูแล้วเนี่ย ได้บ่กี่พัน ก็ยังดีนะครับ ที่ว่าเราก็ได้แค่ เอาไว้เป็นทุนในการที่เราจะไปลงทุนในของรอบปีหน้านี่นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับผม ปีนี้ก็เลยสบายๆเลย มันก็อย่างที่บอกนะครับ บางครั้งถ้าเพราะมันเป็นสวนของเราไง ถ้ามันติดทั้งสวนอะ เราบ่เก็บก็บ่ได้นะคุณผู้ชมเสียดายมันนะครับ มันเต็มสวนเนี่ยเราบ่เก็บก็บ่ได้เนาะ เพราะมันเป็นสวนเรานะครับ แต่ถ้าเราจะเก็บค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะครับ เพราะว่าต้องไปจ้างคนงานไปโอ้โหหลายอย่างครับเปิ้นฮ้องสัวหุ้ยเนาะสัวหุ้ยมันเยอะนะครับ ก็เลยปีนี้ชิวๆเลยครับผมก็เก็บเฉพาะที่มันอยู่ในบ้านนี่นะครับ เวลาเอาไปขายเนี่ย มันจะมีหลายไซส์นะครับ ถ้าไซส์ใหญ่ๆเปิ้นฮ้อง2A นะครับ ซึ่งมันจะเป็นไซส์ที่ใหญ่สุด เปิ้นจะเอาไปขายเนี่ย มันจะมีราคาที่สูงนะครับ มันจะมี 2A มี A เดียว แล้วก็ B นะครับ B นี่จะถูกสุดนะประมาณบ่เกิน10 บาทนะครับ แล้วก็ไซส์ A เดียวก็จะรองลงมาอยู่ประมาณ10 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า 2A เนี่ย ปีนี้อยู่ประมาณ22 ถึง 25 บาทนะครับ แต่ในปีก่อนๆนี่โอ้โหตอนถ้าของผมส่วนใหญ่ติดปีนั้นนะครับ ได้กิโลกรัมละ30 กว่าบาทเนี่ยได้เยอะมากๆเลยครับผม ได้เยอะมากๆ เป็นหลายหมื่นนะครับ หลายหมื่น ถ้ามันใหญ่จัดนะครับ ลูกจากกลมๆเนี่ยมันจะเบี้ยวเลยนะครับคุณผู้ชมมันเพราะว่ามันใหญ่เต็มที่เนาะ โอ้เอ้า นี่นะครับ ลำไยนี่มันหวานจัดนะครับ เพราะฉะนั้นกินเยอะไปได้มันจะฮ้อนในครับ ห้ามกินเยอะนะครับ ห้ามกินเยอะนะครับคุณผู้ชม เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะมีน้ำตาลเยอะนะครับในลำไยนะ ห้ามกินเยอะนะครับ <laughs> เด็กๆก็ห้ามกินเยอะนะครับผมเดี๋ยวปากจะฮ้อนในนะครับผมเป็นแผลเนาะ ห้ามกินเยอะนะครับ <laughs> ไปครับ
ใส่ก็หน้าให้กัน ถ่ายอันที่แมงเจาะนี่อันนี้นี่นะพอแมงเจาะนี่
ไหน
เนาะ
อ๋อเนี่ยนะครับ เป็นรอยกินของกระแตนะครับ คุณผู้ชมเห็นก่อน มันจะกิน หน่วยไหนมันจะกินประมาณนะครับ กินกึ่งหน่วยแล้วก็ ซดไปกินหน่วยใหม่นะครับ แล้วก็จะร่วงลงมานะครับผม กินมาคุ้มค่าเลย เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเปิ้นเอาใส่กระสอบถ้ามันเต็มแล้วเนี่ย ถ้ามีแดดออกเนี่ย เปิ้นจะเอาใบลำไยถมไว้นะครับคุณผู้ชม บ่หื้อแดดเผามันเกินไปนะครับ แต่ก็มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะครับ ที่ว่าเอาลำไยปกๆไว้ในสวนใหญ่แล้วมันลืมก็มีนะครับ บางทีทิ้งไว้กระสอบสองกระสอบเนี่ยต้อง <laughs> กลับมาเอาไปขายทีหลังนะครับ เพราะว่ากบเยอะเกินไปแล้วก็มันมองไม่เห็นนะครับผม สรุปเลยนะครับ สรุปว่าชาวสวนมีความเสี่ยงอะไรบ้างในการทำลำไยนะครับ ก็คือเสี่ยงแรกนะครับ เสี่ยงที่หนึ่งก็คือ จะติดหรือเปล่าก็ยังบ่ฮู้ ทั้งๆที่เฮาฉีดฮอร์โมนอะหยังไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะติดหรือไม่ก็ยังบ่ฮู้ เพราะว่าสภาพอากาศแล้งหรือไม่ มีฝนหรือไม่นะครับ เสี่ยงที่สองก็คือ พอติดแล้วเนี่ย ลูกจะใหญ่หรือไม่ เพราะว่ามันบ่ได้หมายความว่ามันหลังจากที่มันติดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะใหญ่กู้ลูกนะครับผม พอเสี่ยงที่สามปุ๊บ พอลูกโตแล้วปุ๊บ จะรอดพ้นจากแมลงหรือไม่ แมลงเอย กระรอก กระแต บาง ค้างคาวนะครับ นี่ก็คือศัตรูของลำไยนะครับผม พอรอดจากแมลงมาอันดับสุดท้าย เสี่ยงสุดท้ายครับ ราคาจะสูงหรือไม่ นั่นแหละครับ นี่คือการสรุปนะครับผมว่า กว่าจะมาเป็นผลผลิตที่คือคุณผู้ชมได้รับประทานกัน มันก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะครับ แดดส่องตา แล้วก็สรุปเรื่องทำไมเวลาฝนตกเก็บแล้วมันมีความเสี่ยงนั่นก็คือ ถ้าเลือกได้นะครับ อย่าเก็บในวันที่ฝนตก เพราะว่าจะทำให้เปลือกมันเนี่ยได้ความชื้นเยอะแล้วมันจะแตกนะครับผม พอแตกปุ๊บไปถึงร้านขายเนี่ยเปิ้นก็จะคัดออกหมดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีที่บ่สามารถจะเลี่ยงได้ก็คือเก็บไปแล้วได้สักพักแล้วก็ฝนตกเนี่ย ทีนี้เราจะบ่สามารถจะหยุดได้ละ ก็จำเป็นจะต้องเก็บต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์หื้อเฮาตวยไว้เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เฮาจะพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผม ด้วยคอนเทนต์อย่างนี้แหละ คอนเทนต์ที่หลากหลายนะครับ มันมีอย่างที่มันตายตัวสำหรับช่องนี้ ตามชื่อช่องนะครับ มีซะป๊ะนะครับผม แล้วก็แหมอย่างก็คือตอนนี้ยอด Subscribe เฮาประมาณ 92,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือแหม 8,000 เนี่ยมันจะครบแสนละ คุณผู้ชมนะครับ มีส่วนในการเป็นกำลังใจให้เฮานั่นก็คือ ไปชักชวนเพื่อนๆ หรือว่าแชร์กลุ่ม แชร์ช่องของเฮาเนี่ย ไปหื้อเพื่อนๆเนี่ย กดติดตามเยอะๆนะครับ มันจะได้ถึงแสนไวๆ ถ้าได้แสนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเฮาจะมีกิจกรรมดีๆครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ